สาวราศีใดที่ตกหลุมรักคนผิดได้ง่ายตลอดชีวิต อันดับหนึ่งสาวราศีธนู ต้องเจอคนผิดตลอดเวลา นับถือสิ่งนี้แต่เมื่อตื่นขึ้น พวกเขาก็เริ่มทุบอกและคิดว่าตนเองอาจจะตาบอดและตกหลุมรักคนเจ้าเล่ห์ มักจะสนุกกับกระบวนการไล่ตามคนที่คุณรัก แต่ความรักก็มาและไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน คุณสามารถตกหลุมรักใครสักคนได้ภายในหนึ่งวิ หรือปล่อยเขาพวกเขาไปในหนึ่งวิก็ได้ ผู้หญิงราศีธนูจะผิดหวังเมื่อได้รับการดูแลหรือการตอบสนองจากอีกฝ่ายหนึ่ง แม้จะโทษตัวเองว่าไร้ประโยชน์ แต่ก็ไม่สามารถควบคุมได้ ท้ายที่สุด พวกเขาจะถูกปกคลุมไปด้วยรอยฟกช้ำเพราะความรักที่ผิด อันดับสอง